ตอนนี้เรากำลังสิออกไปหน้าเนาะจังว่าพากันเอาหัวขึ้นรถซาเล้งแถมเป็ดพร้อมเสียงเนาะตอนนี้กำลังสิออกไปหน้าเนาะเออออกลุยออกลุยทางเขาหน้าทางอันตรายแฮะตะคูเนาะโอ้ยเออหักหลายหักหลายทางเขาไม่ตะคุมอ๋อนอกบรรยากาศบ้านหมู่ข่อยเฮ้ยเฮ้ยมันสีบุคัดเหรอเว้ยเซียวสีบุคัดป่ะเซียวหมูสีบุคัดป่ะเว้ยตะหยาดตะหยาดก่อนสิลองเอินไก่เด้อไก่ไก่พันธุ์ขาแบบไงหนึ่งไก่หานี่โอ้ยหากูเลยเหรอบุคานตอนนี้ก็นั่งค้นเครื่องลงอ้าวอ้าวแม่แม่อ้าวไม่ได้ยินเลยก๊อตไม่ยิ้วเขาไม่ยิ้วเขาแม่ไก่พันเลยอ้าวเอาเครื่องลงออกไปตลาดทุกคนเฮ้ยดุยดุยดุยอ้าวมีตะคูมาทุกคนอ่ะเอาแล้วเอาแล้ว
ไงเพื่อน
เสือเดี๋ยวมึงเสือเดี๋ยวมึงบรรยากาศตลาดครับทุกคนไล่ไล่ไล่ส่งซื้อไปเลย
น่าอายว่ะก็รู้สึกแบบ ดีนะแต่ไม่อยากแบบแปลกแปลกใหม่
เออ
อ่าดีนะ
โอ้มาแล้วพวกมาแล้วเจ้าเอ้ยพักกันมาสื่อเบสตกเบสนะทุกคน
เออ มันก็บอก
ทำไมทุกคน
เอามามาทุกคน
กินข้าวกินข้าวเออ
โอ้ย
ต้องกินเขาเนาะอ๋อจะแสบนะมื่อนี้เขาบนเฮาเนาะ
ที่มันอยู่หลัง
โมแม่นหรอก
ห้องซีนถามอย่างมึงน่ะ
อืม
ถามมึงเสียว
นี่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 เซียว
แป๊บแป๊บยำยำโอ้ยอร่อยเอ้ย
เด้อเด้อเอาเด้อเอาเฮ็ด
โอ้ยตาย
ซ้ำกินสติงก็ซื้อเด้อไอ้น้องเอ้ย
มันมันเจี๊ยบมันเจี๊ยบฮะอ๋อคำสุดท้ายเด้อหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบก่อนจากลา
กำลังย่างไปย่างติดเป็ดบรรยากาศอยู่หน้ากะเย็นหลาย เย็นแห้งฮอนแล้วเนาะหมอน้องกำลังย่างไปตึกเบ็ดตึกเบ็ดกับบ้านแหหมูกำลังสีน้ำ
ให้น้ำเจ้าอายกินแต่เราละเมาเหล้าบ่สวงคนเขาจะทวงว่าพวงบ้า
เออ
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
คักหลาย
เออ
สิให้อายให้อายให้อายนอละเฮ็ดแนวใด
เดี๋ยวเดี๋ยว
คนในใจยังบ่มีไผ
ตอนนี้เนาะ
โตเจ้า
ตอนนี้กำลังสิวานแหเนาะ
โอ้ถือว่าเด็ดถือว่าเด็ดหมองนี้
นี่นี่เนี่ยมันกำลังแอบมันกำลังแอบเนาะ
เปี้ยงไปสิ
อ้ายอ้ายตอนนี้หมูคูเขากำลังวานแหเนาะมันกำลังแอบวานแหเนาะฮะไหนกูบังนี่
ไฟไหล
เออสามศูนย์เลยเฮ
เฮ้ย
น้ำก็สิเลิกเว้ย
มึงสร้างมึงลงงมสร้างมึงขึ้นมาเด้อแค่กอดไปเชียงเชียง
ว่าเลิกบ่ตะกอง
เลิกเลิกน้ำ
เชียง
เลิกบ่เลิกบ่น้ำเลิกบ่อ้าวอ้าวมึงมันมาเทเชียว
เลิกน้ำเลิก
ว้ายเลิกกันเลยเอ็มาแห่ไหมเว้ย
เอาไหมเอาไหม
โอ้กูนะกูแล้ว
แล้วมันมาแห่ไหมวะมันกำลังวันแห่ทุกคนก็มันกำลังวันแห่
กู ก็ได้แอบซ่อมอยู่อ่ะ
เอ้ยมันแอบสอบมันแอบสอบ
เอาใหม่คืนนี้แม่งใหม่ได้หลาย
แอบแอบซอมมองตื่นที่
เอ้ยยังมาตื่นฮะเลยโอ้ย
เสี่ยวเสี่ยวนัดนัดนัดแอบซอมมองซ้ำนี่
เออมา โอ้บรรยากาศตอนแรกเย็นหลายหมูเขาก็เตรียมถึงน้ำแล้ว
เดี๋ยวเที่ยวกินอะไรเที่ยว
เบิ่งก่อนเบิ่งมาแห่ก่อนให้เวลาให้เวลาเพิ่นแดง
อย่าสู่กูแนวนี้แหละเพื่อเมืองใบเด้อ
เออ
เริ่มแล้ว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 ปันบ่ไรมากับหมูเออปานแฮ
จัดไปครับ
ต้นต้นต้น
แย่เนี่ย
เออวิธีปานแฮเบิ่งเลยเบิ่งเลย
สามขั้นตอน
เบิ่งมาให้เป็นแบบอย่างเบิ่งเป็นแบบอย่าง
ผ่านใช่ปะมึงสิวางทางได้
อู้บรรยากาศสิเนาะ
บรรยากาศสวยงามดี
อินอินเลยเนาะ
ใส่เสีย
เออ ถึงแล้วถึงแล้ว เออ เดี๋ยวมึงก็ซีบโตไป
แม่นหวานใส่หวานใส่
นี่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 
ไปสิต้นไปสิต้น
เจ้าแล้วเว้ยมาทางซ้าย
สิมือสิคำเนาะพี่น้องเนาะก็ขออภัยเด้อ
เราสุดท้ายเราสุดท้ายเพื่อพี่เพื่อน้องว้าย
ว้าวไปลูกไป
ว้าย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาจบสนีได้หรอกอ่ะเอ้ยเฮ้ยฟิกฟิกฟิก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ปีไม่ใช่เว้ย
โอ้ตื่นบอกว่าอีกหนึ่ง
ตกใจเนาะบ๊ายบายมาก่อนมาก่อนมาก่อน
มาก่อนมาก่อนไป ไปดูไปก่อนเด้อครับครับครับ
เอาเลยเอาเลย